อันนี้เราก็กำลังเดินออกจาก โรงเรียนนะหมู่บ้านอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวพาไป ให้พี่ ที่เป็นชาวบ้านอยู่นี่นำทาง ขึ้นมาที่โรงเรียนเนาะอันนี้เราก็เดิน มาถึงหมู่บ้านไปดูชาวบ้านกันว่า วิถีชีวิตที่นี่ เป็นยังไงนะครับสำหรับ น้องๆเด็กๆที่อยู่ที่นี่เนาะ ไอ้ดำมาต้อนรับเราแล้ว มี เจอน้อง อยู่คนหนึ่งกำลังกินข้าว พาไปดู ทำอะไรกินครับ กินกับอะไรอ่ะลูกหนูกินข้าวกับอะไรครับ
ไหน น้ำพริก หนูนี่ไปเก็บที่ไหนอ่ะ แถวนี้เหรอ
นี่คือบ้าน ที่เด็กๆอยู่เนาะที่น้องๆอยู่โอ้มีน้องตัวเล็กด้วย
ผัดไหวใช่ไหม
มีน้องตัวเล็กด้วย นี่ ผักอะไรนะ
ผักแว่น
ผักแว่น แบบนี้เนาะ <laughs> 2-3 คนเลย ก็ที่นี่จะใช้ฟืนเนาะ เอาขนมไหม มีใคร